พี่อมรก็แม่อ้อยบ้านนาสวัสดีนะคะนะคะนาการเจริญเจริญค่ะพืชสวนไร่นาก็ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆเลยนะคะทุกท่าน <laughs> น่ารักมากเลยนะคะพี่อมร <laughs> พี่อมรคนหล่อคนขยัน จะตกกันทั่วหน้าเลยนะคะทุกท่าน อากาศก็เย็นสบายเลยนะคะพี่พันทิพย์ขออนุญาตก่อนนะคะสุขสมฉ่ำทั่วไทยเลยค่ะใช่เลยนะคะก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะไม่ว่าเดินทางไปไหนแล้วก็ต้องมีนะคะเสื้อกันฝนหรือไม่ก็ร่มอะไรเนี่ยค่ะหมวกก็ป้องกันเอาไว้นะคะ <laughs> แม่อ้อยบ้านนานะคะมาห้องนี้อบอุ่นมากเลยค่ะขอตัวไปต่อแล้วค่ะก็ต้องใช้เวลาถ้าพี่ๆทุกท่านผ่านทุกอย่างแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านทักทายกันได้เลยนะคะวันนี้ฝนตกเรามาคู่ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่กุสุมาพี่ออนอุมาค่ะป้านางก็สวัสดีพี่ออนอุมาคนสวยจ้าคุณแม่ลูก5 Channel ค่ะ เพิ่งเข้ามานะคะตอนนี้เขาก็กำลังทำงานกันอยู่อะค่ะ ขอบคุณนะคะน้องวิลาพรวันนี้ทำมาที่ภาพปลอดภัยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่จิตตาพี่เกตชนก็สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะพี่เกตชนตอนนี้กำลังทักทายได้นะคะเจิญให้โอกาสทุกคนเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านขอบคุณมากเลยนะคะพี่รอ สวนฝนตกทุกวันค่ะเพราะว่าบ้านพี่คนรักสวนฝนตกอยู่ติดทะเลค่ะฝนตกทุกวัน ชุ่มฉ่ำเลยนะคะพี่คนรักสวน <laughs> เพิ่มพลังบวกให้คุณบรรเจิดสวยวันสวยคืนสวยแล้วสวยอีกขอตัวก่อนครับ <laughs> กราบสวัสดีขอบคุณนะคะพี่ปัญญาแฟดื่มกาแฟกันหรือยัง ดื่มทุกวันละค่ะ <laughs> บรรเจิดอ่อนสุวรรณดื่มกาแฟทุกวันนะคะสดชื่นวันไหนไม่ได้ดื่มช่างฝันสวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะพี่อมรก็สวัสดีคนช่างฝัน ขอบคุณนะคะพี่ๆทักทายกันได้อุ้ยในนี้มีแต่คนสวยคนหล่อใจดีน่ารักรวมทั้ง <laughs> คุณลุงโหนวสุวรรณป้านางแฟนเพจสวัสดีคนสวยแล้วก็น่ารักครับผมอุ้ยน่ารักจังเลยคุณลุงหนวด <laughs> พี่ <laughs> พี่กุศมาสวัสดีช่างฝันสวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะพี่อมรก็สวัสดีคนช่างฝัน ขอบคุณนะคะพี่ๆทักทายกันได้อุ้ยในนี้มีแต่คนสวยคนหล่อใจดีน่ารักรวมทั้งสุดยอดแล้วค่ะ น้องวิลาพรอ่อนนุกก็ตกค่ะใช่เลยตกเหมือนกันใช่ไหมคะเพิ่งตกค่ะสักพักนี้เองค่ะน้องวิลาพรก็สวัสดีนะคะสวัสดีสาชนสมานค่ะน่ารักมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ คุณแม่ลูกห้ารับชมจากไหนคะจะอยู่ที่สมุทรปราการ <laughs> ส่งยิ้มส่งใจส่งกำลังใจ <laughs> ให้ทุกท่าน ตกไหมเอ่ย <laughs> พี่สำเภากระจีฟ้าสวัสดีทุกคนรอบห้องทำงานเลยค่ะคุณพี่กุสุมาป้านางแฟนเพจสวัสดีจ้าคุณกุสุมาก็สวัสดีป้านางแฟนเพจนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ทักทายกันค่ะยังไงคะ พี่ออนุมาก็สวัสดีพี่หล่อสืบกลางค่ะสวัสดีพี่คนหล่อค่ะพี่กุสุมาก็สวัสดีนะจ๊ะใจ <laughs> ดื่มทุกวัน ขอบคุณนะคะคุณแม่อ้อยบ้านนา คุณยายดวงจันทร์ก็เจ็ดแล้วก็จะหล่อขึ้นเรื่อยๆค่ะสุดยอดมากเลยค่ะคุณพี่ปัญญารุ่งเจริญสวัสดีครับคุณเกตชนพี่ปัญญาก็กรุงเทพฝนตกใช่ค่ะ ครึ้มมาเลยนะคะตอนแรกว่าจะซักผ้านะคะก็เลยยังเลยค่ะ <laughs> แต่เมื่อจะลงนะคะเพราะว่ามีพี่คนช่างฝันเพิ่งเข้ามานะคะก็ให้พี่คนสวยนะคะทักทายทุกคนก่อนเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านไม่ว่าอุปสรรคจะเป็นยังไงนะคะเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ ล้มลุกคลุกคลานยังไงนะคะเราก็ต้องลุกนะคะขึ้นสู้นะคะ <laughs> พี่กุสุมาสวัสดีขยัน <laughs> พี่สำเภาขจีฟ้านะคะพี่วิรัตรอดพ้นจะอ่านผิดตลอดเลย <laughs> พี่อมร บอกให้เจริญเจริญค่ะขายดีนะคะ ขายหมดทุกวันเลยค่ะทุกท่าน <laughs> คุณยายดวงจันทร์ทุมพรนะคะก็สวัสดีมาแบบน่ารักครับ น่ารักจังเลยคุณลุงหนวด คุณลุงหนวดก็สวัสดีคุณออนอุมาแบบน่ารักค่ะทักทายคุณยายดวงจันทร์ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆน่ารักทุกคนเลยค่ะสวัสดีนะคะพี่ปัญญาค่ะพี่ปัญญารุ่งเจริญนะคะสำเร็จขยันอย่างเดียวไม่พอต้องทำทุกวันเลยค่ะ <laughs> ทุกอย่างมีอุปสรรคหมดค่ะ <laughs> แม่อ้อยบ้านนานะคะมาห้องนี้อบอุ่นมากเลยค่ะขอตัวไปตั้ง <laughs> ยิ้มค่ะส่งยิ้มก่อนนะคะหยุดพูดแล้วก็ส่งยิ้มก่อนแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่อมรแสงสว่างพี่ชายสุดหล่อคนขยัน สวัสดีครับเจ้าของต้นไม้นะคะสดชื่นเลยค่ะเย็นชุ่มฉ่ำเคี้ยวชอุ่มเลยนะคะ <laughs> <laughs> ก็ได้มีนะคะทุกท่าน ทานอาหารก็ทานให้อร่อยนะคะ อะไรที่เราชอบทุกอย่างอร่อยหมดค่ะค่ะทุกท่านเลยนะคะแต่รู้สึกว่าสมุทรปราการกรุงเทพตกทุกวันเลยค่ะทุกตอนเย็นไม่บ่ายก็เช้าอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เมื่อวานก็มีแดดแต่สักพักหนึ่งมืดๆค่ะฝนสวัสดีค่ะแม่อ้อยบ้านนานะคะคุณยายดวงจันทร์ก็สวัสดีคุณแม่อ้อยบ้านนาค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณแม่อ้อยบ้านนานะ มาเลยค่ะแล้วก็ฝนก็ลงมาเลยนะคะโปรยปลายชุ่มฉ่ำเลยค่ะเลยไม่เห็นแสงตะวันสวยๆเลยนะคะ <laughs> รอบบ้านก็มีอยู่นี่ <laughs> คุณพัชชาก็สวัสดีพี่ต่ายนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณยายดวงจันทร์ก็จ้ายิดเดียวแล้วค่ะ ก็ส่งงานค่ะงานที่เรารักนะคะ <laughs> ธรรมชาติสวยงามค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็ไปตกคุณพัชชาว่า เย็นฉ่ำสบายเลยจ้าใช่ค่ะฝนตกเย็นฉ่ำสบายเลย <laughs> เชิญยังทำไม่ได้เลยนะคะอย่างเดียวค่ะเก่งมากเลยนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินสวยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ชวนทานอะไรหรือยังคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเพิ่มพลังบวกให้กำลังใจนะคะสิ่งใดที่ทำก็สำเร็จค่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้คุณมาเลยนะคะทุกท่านเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ ต้องคนสวยใครเพียกแล้ว ฝนตกลมพัดใช่ไหมคะพี่อมรบ้านเจอก็เหมือนกัน พี่ปัญญาก็ทางด้วยความปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับทุกเส้นทางที่เดินทางนะคะ ขอให้ไปลงของที่มหาชัย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะเก่งมากเลยนะคะขอชื่นชมนะคะสุดยอดมากเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะรอด้วยนะคะ <laughs> รอเจอด้วยค่ะทุกท่าน พี่ต่ายก็สวัสดีนะคะคุณจิตตาค่ะคุณจิตตา <laughs> เดินทางไปไหนแล้วก็ควรมีอะไรที่ป้องกันนะคะเพราะว่า ฝนตกอะค่ะแล้วก็ต้องมีนะคะเสื้อกันฝนนะคะทุกท่านเสื้อกันฝนก็ต้องมีนะคะพี่วิรัตรอดพ้นจะอ่านผิดตลอดเลย <laughs> พี่อมร บอก พี่ออนุมาบอกส่งยิ้มส่งกำลังใจให้กันทุกคนนะคะใช่เลยค่ะเราก็จะส่งยิ้มส่งกำลังใจให้กันทุกคนเลยนะคะก็ดีหมดโอเคหมดเพื่อนร่วมงานก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ <laughs> วันนี้คุณยิ้มหรือยัง <laughs> มากเลยตอนนี้ดอกสโหน่กำลังออกเลยนะคะ เดี๋ยวเจอต้องไปตลาด <laughs> เพราะที่ดีไม่มีต้องไปซื้อตลาดค่ะ ขอบคุณนะคะพี่อมร <laughs> ป้านางแฟนเพจสวัสดีเช่นกันนะคะพี่อมรคนหล่อเป็นไงคะป้านางบอกพี่อมรรักจังเลยทักทายกันได้เลยนะคะทุกท่านในนี้มีทุกคนสวยคนหล่อใจดีน่ารักทุกคนเลยค่ะแม่อ้อยบ้านนาก็ส่งขอบคุณนะคะทุกท่าน พี่พันทิพย์สวัสดีไหว้รอบบ้านน้องบรรเจิดเลยค่ะพี่วิรัตบอกพี่วิรัตรอดพ้นน่ารัก <laughs> พี่อนุวาบอกคุยเพลินๆฟังยาวๆพี่กุศบาสวัสดี แต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนค่ะเวลาทุกท่านนะคะเดินทางไปไหนนะคะก็เราก็ต้องมีการป้องกันค่ะอาจจะมีร่ม มีเสื้อกันไฟ <laughs> ดื่มทุกวัน ขอบคุณนะคะคุณแม่อ้อยบ้านนา คุณยายดวงจันทร์ก็วานแดดดีพอมืด